วันนี้บรรยากาศเช้าๆครับผม เอาแทงเข้ามาล้างนะ อยู่ข้างๆรถขนวัวขนควายนะครับกลิ่นขี้ก็จะฉุนนิดนึงนะล้างข้างใน ส่วนผมก็พาคนใหม่ครับ บริษัทเดียวกัน เข้ามาฝึก โชว์ให้เขาดูนะครับ ตอนนี้เขาก็อยู่ข้างหน้า ผมต่อคิวอยู่ข้างหลัง ผมเป็นคาร์บอนเขาเป็นหินบด limestone นะคันหน้าก็เดี๋ยวล้างเขาเสร็จผมจะเอารถเข้าไปครับ แล้วก็เข้าไปล้างเสร็จเดี๋ยวเราจะวนออกมาข้างหลังนี้ แล้วก็จะสอนวิธีการเป่าแห้งด้วยตัวเองนะครับ เพราะว่าที่นี่ไม่มี blower หรือไอ้ปั๊มเพื่อเป่าแห้งนะครับ เราจะต้องใช้ปั๊มลมรถตัวเองพ่วง แล้วก็อัดแรงดันลมเข้าไปความร้อนนะครับ แล้วก็เป่าออก ถ้าอากาศดีๆร้อนๆหน่อยก็ใช้เวลาแป๊บเดียวครับ แต่ว่าเช้านี้อากาศเย็นนิดนึงตอนนี้ประมาณ 16 องศา อาจจะใช้เวลานิดนึงจนกว่าพระอาทิตย์จะสูงกว่านี้ครับ ถึงจะทำให้เป่าแห้งง่ายขึ้น หลังจากนั้นเราจะขับไปประมาณ 3 กิโลเมตรครับ ไปรับโหลด จะมองเห็นโรงงานอยู่ แต่ว่าตึกบัง อยู่ฝั่งนู้นครับ เป็นโรงงานใหญ่เลย เป็นโรงสีครับ เราจะไปรับเป็นแป้งข้าวโพดแล้วก็ต่างคนก็จะต่างมุ่งหน้า ผมเอาไปโอคลาโฮมาซิตี้ส่วนคันหน้านั้นเอาไปที่พาร์คซิตี้นะประมาณ 500 โล ผมไปประมาณ 700 กว่าโลนะครับ ก็เดี๋ยวเป่าแห้งเสร็จทั้งคู่ก็จะพากันขับตามกันไป แล้วก็ผมก็จะไปสอนเขาเช็คอินนะ เพราะว่าโรงงานโรงสีนั้นเป็นโรงใหญ่นะครับให้เขาขับตามเข้าไปแล้วก็จะสอนขึ้นตาชั่งเช็คอินแล้วขับเข้าไปโหลดของที่นี่จะไม่มีตาชั่งตรงที่โหลดของนะครับ ก็คือจะต้องใช้แรงดันถุงลม เป็นหนึ่งในที่ที่ยากที่สุดของงานนี้ที่ผมมาโหลดครับ เป็นหนึ่งในที่ที่ลูกค้านี่ที่สุด ต้องพยายามอย่าให้น้ำหนักเกินครับ เพราะถ้าเกินจะใช้เวลาหลายชั่วโมงต้องมาลากรถไฟออกนู่นนี่นั่นหลายอย่างวุ่นวายนะครับ ก็จะพยายามไม่ให้เกิน ผมจะรู้แรงดันถุงลมรถผมครับ number ตัวเลขในการที่จะหยุดเพื่อให้ได้สินค้าประมาณ 24 ตันให้ออกมา perfect ที่สุด แต่ว่าคันหน้าเป็น Volvo ซึ่งผมไม่เคยขับ แล้วก็รถแต่ละคันจะมีแรงดันถุงลมที่ไม่เหมือนกันนะครับ แม้กระทั่งเวลาเราเปลี่ยนถุงลมลูกหนึ่งแรงดันตัวเลขจะเปลี่ยน ก็ค่อนข้างพะวงอยู่ครับ คันตัวเองไม่เท่าไหร่ แต่คันเขาเนี่ยหนึ่งเราต้องพาเขาไปดูตัวเขาเองเขาก็ไม่รู้แรงดันของรถเขาเอง เพราะว่าวิธีที่ทำให้รู้ก็คือเวลาที่เราไปโหลดเกลือเนี่ยฮะบางที่ที่มีลูกค้า ถ้าเขาใส่อย่างตู้นี้ครับยี่ห้อนี้ผมจะใส่ข้างหน้า 21,000 ปอนด์ข้างหลัง 27,000 พอผมใส่ข้างหน้าไปได้ 21,000 ปอนด์จะทำให้เพลา2เพลาหน้านี่ครับกดมาที่14 ตัน พอตอนนี้เราได้น้ำหนัก 14 ตันปุ๊บให้ดูตัวเลขแรงดันถุงลมไว้ครับว่ามันอยู่ที่เลขเท่าไหร่ นั่นหมายความว่าข้างหน้าเราอยู่ใกล้ๆ 14 ตันตามที่กฎหมายกำหนดแล้ว พอหลังจากนั้นเราไปโหลด เราก็จะได้รู้ว่าข้างหน้าเราใกล้ 14 ตันตรงหมายเลขที่เท่าไหร่ แต่ว่าแต่ละตู้ก็แตกต่างกันไปครับ อย่างคันนี้ 70 ตัน เอ้ย 70 PSI เท่ากับ 14 ตันที่เพลาขับตรงนี้ครับ แต่ว่าเวลาผมไปโหลดใส่ตู้นี้ผมจะหยุดที่ 66 PSI เพราะว่ากว่าที่สินค้าจะเริ่มไหลลงมาหมดเนี่ย มันจะออกมาพอดีครับที่ 24 ตันทั้งตู้ แต่ถ้าเป็นยี่ห้อตู้ยี่ห้อที่เขาลากมาเนี่ยแม็กเนี่ย ถ้าไม่ใส่หัวผมลากเข้าไปเนี่ย ผมจะหยุดที่แรงดัน 65 ปอนด์ครับ จะออกมาที่ 24 ตันพอดีเหมือนกัน ต่างตู้ต่างยี่ห้อต่างตัวเลขครับ และปัญหาแม้ให้เรามาโชว์ให้คนใหม่ดูแล้วดันเป็นที่ยากที่สุดด้วยนะ ถ้าไปโชว์ที่อื่นง่ายเลย เกลือเนี่ยบอกเขาเอาข้างหน้าเท่านี้นะ หลังเท่านี้ โหลดที่นี่จะใส่แค่รูเดียวคือรู3ครับ ที่เหลือจะไหล แล้วปัญหาเวลาออกมาก็คือจะหนักหน้าครับ เพราะว่าข้างหน้าตู้ส่วนมาก จะใส่ได้น้อยกว่า เนื่องจากว่าน้ำหนักตู้ข้างหน้าเนี่ยหนักกว่าข้างหลังนะครับ แล้วโหลดที่ออกจากที่นี่มักจะมุ่งหน้าลงเส้นเดียวกันก็คือ US 81 ซึ่งจะมีด่านที่เปิดเป็นประจำครับ แล้วก็ผมจะโหลดเข้าไปส่งรัฐโอคลาโฮมาเป็นด่านที่ค่อนข้างเข้มรัฐนี้ค่อนข้างเข้มงวด เรียกเข้าทุกคันส่วนมาก ก็จะต้องพยายามออกมาไม่ให้เกินครับ ถ้าเพลาหน้าเกินนิดหน่อยก็มันจะมีเนินตอนถอยออกมาจากตาชั่งข้างในอะสามารถกระแทกน้ำหนักมาข้างหลังได้ แต่ว่าไฟแดงเมืองนี้ก็จะเยอะขับเร็วมากไม่ค่อยได้ครับ เนื่องจากเวลาเบรกไฟแดงปุ๊บถ้าเราเบรกแรงจนเกินไปเนี่ยแป้งข้าวโพดไหลง่ายครับ มันจะไหลมากองอยู่ข้างหน้า แต่นี่น้ำหนักเราจะเกินที่เพลาขับ ก็จะต้องระวังตอนเบรกด้วยครับ ทุกทียังไม่รู้ล้างเสร็จยังเนี่ยขาวจั๊วะเลย limestone โอเคครับ ขอตัว